เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอ่ะก็สวัสดีอยู่กับผมดอทเดี๋ยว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 ทุกคนครับดอทเหรอเฮ้ยเฮ้ยดูดทำไมหน้าตามันช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ด้วย <laughs> หน้าตามันโคตรน่ารักเลยนะครับทุกคนนะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Diw tv นะครับไอ้เคเปิดตัวแบบแต่ก่อนโคตรเฟี้ยวครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับทุกคนใน map Bloxfruits นะครับทุกคนโอเคและในวันนี้เนี่ยทุกคนผมนะครับผมก็จะมาใช้สูตร FC ในการสุ่มผลอีกแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะตามล่าผลมังกรนะครับทุกคนในรอบที่เราตามล่าผลพิษแต่ไม่ได้แต่ไปเป็นผล love แทนแล้วก็แบบดวงโคตรจะดีนะครับผมเพราะว่าเจอผล love เนี่ยนะครับใน map พอดีเลยตรงที่ set spawn โอเคเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามาตามล่าผลมังกรแล้วดูกันนะครับว่าจะได้ผลมังกรหรือเปล่าโอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวไปดูซิว่าไอ้ดอตัวนี้เนี่ยมันจะดวงดีหรือเปล่าโอเคครับทุกคนโอเค let's go สำหรับใครนะครับทุกคนที่นะฮะกำลังรอนะครับซีรีส์ไอ ipeponoob มาแน่นอนนะครับแต่ว่าขอเวลาหน่อยแล้วกันทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยมีแบบว่าอะไรจะทำนะครับผมในโลกที่สามทุกคนอาจจะต้องรอหน่อยเนาะเออแต่ออกมาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะซีรีส์นี้ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเราดีนะครับแต่เออเผื่อทุกคนเบื่อ ipeponoob ไงก็เลยแบบหาคลิปอื่นๆมาลงก่อนโอเคไปทุกคนเราไปเริ่มดูดีกว่าครับว่าสูตรของ FC คนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูสูตรเลยดีกว่าครับผมสำหรับนะครับทุกคนสูตรน้องคนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่านี่ผมมีสูตรนั้นหนึ่งคือตีแชงนะครับสองคือเอเนลสามพิมพ์คำว่าอยากได้ผลเกลือนะครับผมแล้วเขาสุ่มนะครับเขาบอกว่าเขาได้มังกรเอาดีน้องชายตีบอสแค่สองตัวแต่ได้ผลมังกรเลยงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองสูตรนี้กันเลยดีกว่าทุกคนว่าเราเนี่ยจะได้ผลดีหรือเปล่านะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับโอเค let's go โอเคทุกคนครับรีเกมมาแล้วนะฮะก็น่าจะเข้าแล้วนะครับโอเคเราก็กด respawn บอสอ่าเข้าแล้วจัดไปห้าสิบ Robux อ๋อเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ครับบอสก็ทำการรีแล้วนะฮะอ่าไปเลยทุกคนอ่ามีไอ้นี่นะครับ <laughs> ไอ้นี่เกิดซะด้วยนะสิบห้านาทีโอเคแต่ไม่เป็นไรเราไปตีตามที่ FC คนนั้นบอกนะน้องคนนั้นบอกนะโอเคไปทุกคนอย่างแรกก็ไปตีแชงใช่ไหมโอเคอย่างแรกก็ต้องไปตีแชงนะครับตามที่เขาบอกนะโอเคทุกคนแล้วก็มุ่งหน้าที่เกาะลิงเพราะว่าแชงเนี่ยมันอยู่เกาะลิงตรงถ้ำไงล่ะโอเค let's go มาที่เกาะลิงนะครับโอเคมาตรงนี้นะครับทุกคนอ่าแชงก็ได้เกิดแล้วครับผมเปิดฮาคิเลยโอ้โหทุกคนดูปีกดูปีกโอ้ my god เปลือกคีทุยปีกคีบฮาคิทุยปีกเคลือบฮาคินะทุกคนเพิ่งเคยเห็นโอเคครับจัดการมันนะเออโคตรแรงบอกเลยว่าโคตรแรงมาดิครับนี่ใช้ Death Step ซะด้วยเออไม่ใช่ครับอันนี้เป็น Dark Step นะยังไม่ได้ทำ วี สองปึ๊บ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 โอเคใกล้ตายแล้วต่อยไปเรียบร้อยทุกคนเราตีบอสแชงเรียบร้อยโอเคต่อไปก็ต้องไปตีเอเนลใช่ไหมครับ เอเนลเราต้องไปเกาะท้องฟ้าอืมอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นโอเคทุกคนเราก็มุ่งหน้าที่เกาะท้องฟ้ากันเลยนี่บินไปเลยทุกคนแป๊บเดียวก็ถึงครับผมโอเคอ่านี่ครับเรามาถึงแท่นวาร์ปตรงนี้แล้วทุกคนครับเราก็ต้องเข้ามาพังประตูด้านในตรงนี้นะเค skill ไปปรึ๊บแล้วผมบอกไว้ก่อนใครที่ skill ไม่ได้นะครับมันเป็นอ่าแค่บางอันนะครับว่าจะได้ไม่ได้เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ <laughs> ผลปีศาจแล้วก็ skill ดาบด้วยนะครับทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าดาบอันไหนที่สามารถพังประตูตรงนี้ได้เนาะแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นผลปีศาจที่สามารถพังได้ทุกคนอ่าต่อไปเอเนลนะครับมาจัดการเอเนลต่อเลยทุกคนครับบอสตัวนี้ก็ตีไม่ยากไม่ยากเคตีแป๊บเดียวก็น่าจะตายแล้วนะครับเออนี่เป็นไงแป๊บเดียวก็แบบเจ็บแล้วอะโอเคเราอัพ stat อะไรมาครับเออไม่ใช่นะครับเราอัพซอสมาโอเคใช้ซอสตีนะครับจะได้ตายไวๆโอเคใกล้แล้วนิดเดียวเองเอเนลมันอ่อนเกินดูดิโอ้โหมันไม่สะเทือนเลือดผมเลยเออแต่แต่ก็สะเทือนอยู่ <laughs> โอเคครับผมเอเนลตายแล้วนะครับผมอ่าแล้วเขาบอกว่าให้พิมพ์คำว่าอยากได้ผลเกลืองั้นเหรอโอเคเราจะไม่กดตายนะครับเดี๋ยวสูตรเรามันหายหมดแล้วก็ลงไปด้านล่างนะฮะแล้วก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงแล้วก็ไปพิมพ์หน้าตัวสุ่มแล้วกันนะครับโอเคฟึบปึ๊บโอเคครับเราก็ไปที่เกาะลิงตรงนู้นโอเคไป let's go โอเคเรามาถึงเกาะ jungle หรือว่าเกาะลิงแล้วทุกคนครับอ่าเราก็ต้องมาที่หน้าคนสุ่มนะครับอ่าแล้วเราก็พิมพ์นะตามที่เขาบอกคือบอกว่าอยากได้ผลเกลือใช่ไหมเราต้องพิมพ์อยากได้ผลเกลือเฮ้ยนายรู้ไหมว่านายควรให้ฉันผลเกลือน่ะถ้านายให้ผลโหดฉันจะไม่คุยกับแกโอเคอยากได้ผลเกลือนี่นะบอกแล้วนะโอเคสุ่มเลยละกันอยากได้ผลเกลือครับไป let's go สุ่มเลยบายฟึบโอ้โหทุกคนครับผลแสงออกมาว่าผลแสงออกนะครับมาว่ะทุกคนเฮ้ยเย่เย่โคตรเท่ทุกคนครับอ๋อก็ได้อยู่นะผลแสงเป็นผลที่ตัวละครนี้ใช้อยู่พอดีเลยนะครับทุกคนนะอ่าอยากได้ผลเกลือนะครับแต่มันก็ให้ผลที่ดีมาอยู่นะโอเคทุกคนครับถือว่าเฟี้ยวเนี่ยเป็นไงย้ำไปเลยว่าอยากได้ผลเกลือ <laughs> อ่าถือว่าเท่นะครับโอเคผลนี้ก็เราไม่ได้ใช้นะครับเราก็จะทำการสังเวยให้ไอหนอนทะเลโอเคเอาไปอีกหนอนทะเลเอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นสูตรอะไรนะครับโอเคไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในรหัสที่สองแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยนะต้องไปดูสูตรน้องเขาก่อนละกันนะว่าสูตรน้องเขาเนี่ยจะให้เราทำอะไรนะครับแต่ผมรู้สึกว่าสูตรรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วอาจจะได้ผลตอบแทนดีก็ได้โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูสูตรพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นสูตรอะไรทุกคนโอเคไป let's go สูตรน้องเขานะครับคือบอกว่าให้ตีบอสลิงนะครับสองพิมพ์ว่าจะเอาผลไปอวดเพื่อนนะคนนี้บอกว่าผมได้ผลมังกรเฮ้ยสูตรง่ายแค่นี้จะได้ผลมังกรเอาดีนะครับแล้วคนนี้ก็พิมพ์ว่าผมได้ผลมังกรครับเอ้ย เอาดีสูตรนี้จะได้มังกรจริงเหรอเราต้องลองทุกคนครับไม่ลองไม่รู้บอกแค่นี้เฮ้ยเอาดีถือว่าเฟี้ยวนะเนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็ ไป let's go ไปลองทำสูตรที่น้องเขาบอกนะครับไปตีบอสลิงโอเคไปทุกคนไปเจอกันในเกมครับผมมาเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางไปเกาะลิงอีกแล้วสินะเราก็ต้องไปตีไอ้บอสคิงคองตัวนั้นใช่ไหมทุกคนครับอ่าเจ้าบอสคิงคองไอ้กอริลลาอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมเกิดยังน่าจะยังไม่เกิดนะเราก็ต้อง เอ เอฟ เค รอหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับเราไปดูก่อนนะจริงเลยครับทุกคนบอสกอริลลายังไม่เกิดนะครับงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยยืนรอบอสเกิดเลยละกันทุกคนครับอ่านมาจัดไปเดี๋ยวเรารอบอสเกิดครับผม speed ไปเลยละกันจะได้ดูด้วยว่าบอสมันเกิดนานไหมไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยกอริลลาก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่มาแล้วกอริลลาเราตีแบบรอบเดียวมันก็น่าจะตายแล้วนะครับ เฮ้ยมันวิ่งใส่ผมเฮ้ยเกินไปกอริลลาเอ้ยนี่แน่นี่แน่โอเคเรียบร้อยตายไปซะมาแล้วเรานะครับผมก็ต้องนะครับไปหาตัวสุ่มใช่ไหมอ่ามาหาตัวสุ่มเลยนะครับโอเคเอ้ยเลยเลยเลยนะครับเราก็พิมพ์ไปว่าจอผลไปอวดเพื่อนใช่ไหมโอ้ต้องพิมพ์ว่าจะเอาผลไปอวดเพื่อนซะด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะทุกคนนี่ แกจำไว้ว่าข้าจะเอาผลไปอวดเพื่อน จงให้ผลดีๆนะไอ้หนวดถ้าให้ไม่ดีเนี่ยมีเรื่องบอกเลยว่ามีเรื่องแน่ๆโอเคไปเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับในเมื่อผมพิมพ์ไปว่าจะเอาผลไปอวดเพื่อนแล้วเนี่ยยังไงผมก็ต้องได้เอาไปอวดนะโอเคไหม สามสองหนึ่ง let's go man ฟึบโอ้โหน้องโอ้โหเกินผลนี้จะไปอวดเพื่อนมันมันก็ไม่น่าอวดสักเท่าไหร่ <laughs> เป็นไงจะไปเอ้ยบอกจะไปอวดเพื่อนไงทำไมแกให้ผลอย่างนี้มาฮะบอกมาสิ มาเคลียร์กันสักหน่อยไหม ฮะทำไมถึงเอาผลแบบนี้มาให้ข้านี่มันผลโคตรจะเกลือมันคือผลสไปที่เราได้ไป part ที่แล้วนะแกนี่บังอาจในผลนี้มาเนี่ยแกต้องมีความอะไรกับข้าแน่นอนหรือว่ามันเป็นเพราะข้าไปขู่เจ้าเจ้าเลยเอาผลแบบนี้มาให้ข้าอาจจะเป็นไปได้ข้าขอโทษแล้วกันที่หลังจะไปขู่แล้วในเมื่อผลมันเป็นแบบนี้ทุกคนครับเรานะครับก็ต้องเอาไปสังเว้ยจัดไปบ๊ายบายครับเจ้าผลน้อยไปโอเคทุกคนครับในรหัสนี้ก็ถือว่าเกลือนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันในรหัสที่สามเลยดีกว่านะว่ารหัสที่สามเนี่ยผมจะเกลือหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคไป let's go ดูรหัสที่สามพร้อมกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราอยู่กันในรหัสที่สามนะครับทุกคนอ่าอยู่ในรหัสที่สามและเดี๋ยวเนี่ยรอบนี้เนี่ยผมก็เอาไอปีโป้นูบมาเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้ของดีหรือเปล่าไอปีโป้นูบค่ะขอผลดีๆนะเข้าใจไหมฮะไอเบคอนนูบเอ้ยใจเย็นนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นปีโป้นูบเองให้ดวงค่าดีๆแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูสูตรกันเลยดีกว่านะว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำอะไรโอเคไปไปดูสูตรกันครับทุกคนโอเคทุกคนแล้วก็ในสูตรนี้นะครับอ่าก็คือน้องเขาชื่อช่องว่าไม่ทำช่องแล้วนะที่ผมไม่ได้อ่านอีกสองคนที่ผ่านมาก็คืออ่านไม่ออกนะโอเคสูตรเขานะครับผมหนึ่งคือวนรอบคาเฟ่ห้ารอบนะครับแล้วก็สองให้คนฆ่าหนึ่งรอบนะสาม reset ตัวสามรอบสี่ใช้ skill ผลทุก skill ใส่ตัวสุ่มผลห้าสุ่มได้ผลมังกรเอาดีน้องชายเฮ้ยจะได้จริงเปล่าวะโอเคทุกคนเราก็ต้องไปรอแล้วแหละเราไม่รู้นะครับว่าจะได้ดีไม่ดีเดี๋ยวเราต้องไปรอกันเลยทุกคนไปไปเจอกันในเกมครับผมมาเลย มาโอ้โหพอเปิดหน้าเข้ามาปุ๊บยิ้มรอเลยทีเดียวนะอุ้ยมีผลพิษตรงนู้นด้วยโอเคไปทุกคนเราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่คาเฟ่กันนะครับเพื่อที่จะได้ทำสูตรน้องคนนี้นะครับโอเคมุ่งหน้าไปเลยบินไปเลยนะมีผลแสงก็ต้องบินดีฮัลโหลอ่ะโอเคทุกคนเราก็ไปทำตามที่เขาบอกกันโอเครอบแรกก็ให้วิ่งนะวนรอบคาเฟ่แต่ไม่ได้กำหนดมานะครับว่าวิ่งทุยวนซ้ายหรือวนขวานะครับโอเคแต่เราก็ วนไปทางซ้ายแล้วกันนะเผื่อได้ผลดีนะโอเคไปทุกคนไป let's go แต่เขานะครับทุกคนก็ไม่ได้บอกนะครับว่าให้เดินหรืออะไรนะให้วนรอบคาเฟ่โอเคงั้นเราก็จะแดดวนไปเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นรอบที่สองใช่ไหมฟึบฟึบฟึบนี่ขึ้นรอบที่สามครับผมปึ๊บปึ๊บโอเคสามรอบแล้ววิ่งวนแป๊บเดียวครับก็ได้แล้วนะครับโอเควิ่งวนไป ฟึบ ปึ๊บอันนี้ขึ้นรอบที่สี่นะครับปึ๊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 บโอเคไป let's go นี่ครับผมแล้วเราก็จะขึ้นรอบที่ห้านะปึ๊บขึ้นรอบที่ห้าแล้วรอบสุดท้ายนะครับอ่าเออเออวิ่งติดเสา <laughs> วิ่งติดเสาวอดไอดิววิ่งติดเสาไอดิวนี่งงเลยโอเคครับปึ๊บปึ๊บ ปั๊บโอเคทุกคนครับมาเดี๋ยวเราขอ set spawn ก่อนนะ การที่จะให้เราฆ่าเนี่ยเราไม่ให้ฆ่าฟรีๆนะครับเราจะออกไป พี วี พี เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสุดหรือเปล่านะครับอืมผล dark อยู่ไหนว่าอ๋ออยู่นี่โอเคมาเฮ้ยไอปิโป้นุกอยากอยากบวกว่ะมาใครก็ได้มาบวกกับปิโป้นุ๊บหน่อยถ้าชนะปิโป้นุ๊บนี่ก็เฮ้ยเอ้ยมันมามันมามันมากำลังจะพูดมันมาว่ะทุกคนมันมาว่ะ warrior อยู่ไหนปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โหดูไม่โดนครับผมจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคดูตัวปะ ไม่โดนครับไม่โดน ปาลูกบอลปรื๊บสวยครับผมโดนโดนโดนอ๋อไม่โดนนี่หว่า <laughs> ตะโกนไว้ก่อน อุ้ยผมโดนแช่เฮ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ย combo โพเกือบตายจังหวะนี้เกือบตายนะแต่ยังไม่ตายครับผมโอเคจังหวะนี้ยังไงดูครับผมไม่โดนครับผมโอเคครับปึ๊บหลบ black hole โอเคดูด black hole โดนครับผม X ปึ๊บปึ๊บ Z ปึ๊บพุ่งปึ๊บสวยครับปั๊บโอ้ยโอ้ยโอ้โหลืมอันนี้ฟาร์มไม่เสร็จโอ้โหไม่มี skill combo ต่อเย็ดเคฟาร์มไม่เสร็จเอาดีเอาดีครับจะหนึ่งหนึ่งกับปีโป้นูบอ่ะเองคิดผิดหรือคิดถูกถามแค่นี้ฟึบโอเคเขาไม่โดนฟึบเราดูดก็ไม่โดนฟึบโอเคครับโดนครับผมจังหวะนี้ ปะจูฮู อะไรน้องโอ้โหดูไม่โดนฟึบหลบก่อนเคลียร์หลบก่อนฟึบขึ้นไปปา skill ลูกบอลดูไม่โดนเคจะหนีไปไหนฮะเองจะหนีไปไหนนะจริงก็มาบวกสิว่าโอ้ยปลาโดนอยู่นะปลาโดนเราอยู่นะครับปึ๊บดูดโอเคครับผมไม่โดนอีกแล้วเขาเปิดฮาคิปึ๊บดูดโอเคโดนโดนหรือเปล่าไม่รู้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill โพอุ้ยอุ้ยผมโดนผมโดนทุกคนเกือบตายจะตายโอ้ทุกคนครับ combo เดียวแตกเกินไปว่ะโอเคผมไม่สู้เขาแล้วกันโอเคก็ถือว่าตายตามที่น้องเขาบอกแล้วนะ <laughs> ถือว่าตายตามที่น้องเขาบอกแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็ให้ใช้ skill ผลทุก skill ใส่ตัวสุ่มผลโอเคไปไหนๆเราก็ตายแล้วนะครับโอเคตัวสุ่มผลเอาอยู่นี่นะครับโหโดนฆ่าจนเบลอร์เลยโอเคมี skill หนึ่ง skill สอง skill สามแล้วก็ skill สี่ปั๊บเออก็ skill ห้าปุ๊บโอเคครับผมแล้วเราเริ่มสุ่มเลยน้องเขาบอกว่าได้ผลมังกร มันได้จริงหรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง let's go ปึ๊บ เอ้ยผล love เฮ้ยทุกคนผล love อ่ะเย็ดเคก็ถือว่าสูตรนี้ก็ได้นะเออผล love ออกนะครับทุกคนเฮ้ยถือว่าได้นะโอเคผล love ออกนะครับปึ๊บอ้าวทิ้งไว้เลยนะครับผมอ่าไปไหนแล้วไม่รู้เอ้าเฮ้ยผลไหนผมจะทิ้งไว้นี่มันทะลุเข้าไปไหนวะไม่รู้อ่ะทุกคนครับช่างมันแล้วกันเนาะเออแบบเสียดายผลเลยนะครับหายไปไหนไม่รู้ว่ะทุกคนหรือว่าทิ้งตรงนี้มันดีดไปอยู่ด้านบนหรือเปล่าวะเออว่ะได้ผล love แต่หายวะ <laughs> โอเคไม่มีว่ะหายทุกคนผลหายเอ้ยว่าจะเอาไว้ให้คนซะหน่อยหายซะงั้นโอเคไม่เป็นไรทุกคนครับก็คลิปนี้นะทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนว่าเป็นไงครับเกลือไม่เกลือสำหรับผมก็ถือว่า part นี้เนี่ยไม่ค่อยเกลือนะครับเพราะว่ามีผลแสงกับผล love มาช่วยนะครับทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยเกลือแล้วโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนอ่าและสามารถติดตามแฟนเพจ Diw tv ได้นะทุกคนนะ อาจจะลง map Roblox ที่ไม่ใช่ Bloxfruits นะครับอ่าหรือว่าแนวที่อยู่ใน YouTube นะอาจจะมีเกมอื่นปนมาบ้างนะครับทุกคนก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ทุยแฟนเพจ Diw tv เลยอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับโอเคเจอกันพันหน้าซื้อขอลาไปก่อนนะครับเจอกันครับผมรอ ipeponoob ได้เลยเดี๋ยวเร็วๆนี้มาแน่นอน bye.